สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 118 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะ เช่นเคยค่ะ ช่องทางการติดต่อโทรหรือทักไลน์นะคะพี่ค่ะ 084-915-8065 มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า วันนี้แม่บ้านนะคะพี่ค่ะฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ค่ะวันนี้แม่บ้านไปบ้านตามาอีกหลังนึงนะพี่นะ ได้พระมาให้พี่รับชมกันหลากหลายรายการค่ะพี่ขาลองชมดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่เนาะ เรามาดูรายการแรกกันนะคะ นี่นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นสมเด็จเกศชโยเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ ดูเนื้อนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆขาเป็นสมเด็จเกศชโยนะพี่นะ เป็นลักษณะเนื้อเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นสมเด็จเกศชโยนะพี่นะเนื้อเก่าๆกันแบบนี้เลยเนาะ ชมนะพี่นะนี่นะคะ บ้านให้ชมขอบเนาะขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังนะจ๊ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะมีร่องรอยแบบนี้ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขา เป็นลักษณะสมเด็จเกศชโยนะพี่นะนี่นะคะพี่ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านเข้ามานะคะพี่อ้าวรายการนี้เป็น25ศตวรรษเลี่ยมเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่ขา เก่าจนมองไม่ค่อยเห็นข้างในแล้วนะพี่นะเพราะว่าเลี่ยมเก่ามากๆเลยพี่ขา นี่ค่ะองค์นี้เป็น25ศตวรรษนะพี่ขา เลี่ยมเก่าๆไว้แบบนี้เลยนะพี่นะนี่ด้านขอบนะคะพี่ นี่นะคะด้านหลังเลี่ยมเป็นลักษณะแบบนี้เปิดด้านหลังนะพี่นะ ไม่มีพลาสติกครอบนะพี่นะอันนี้เป็นด้านหลังเปิดไว้แบบนี้นะคะพี่อ้าวองค์นี้เป็น25ศตวรรษเลี่ยมเก่านะคะพี่คะ เก่าๆกันเลยนะพี่นะนี่นะคะ พี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้าองค์นี้เป็น25ศตวรรษเลี่ยมเก่านะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อตาบเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ขานี่นะคะ อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ เป็นเหรียญสีเงินนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบแบบนี้นะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นเนื้อเหรียญแบบนี้นะพี่นะเป็นเหรียญสีเงินนะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะด้านหลังนะพี่นะ เป็นยันแบบนี้นะพี่ขานี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อตาบนะคะ พี่อะไรที่สนใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ ค่ะ นี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น6นะคะพี่ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น6นะคะพี่นี่ค่ะ มีชื่อพระอาจารย์ฟั่นแบบนี้นะพี่นะ สวยชัดนะพี่สวยชัดนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น6นะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นขอบเหรียญจ้ะพี่ ขอบเหรียญเป็นแบบนี้นะคะนี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น6นะคะพี่ขานี่นะคะสนใจโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยค่ะพี่ ทักเข้ามาโทรเข้ามากันขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขารายการถัดมาเป็นนางพญานะพี่นะ นางพญาเก่าๆเลยนะพี่นะนี่นะคะ มีแร่ดอกมะขามนะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะนางพญาเก่ามีแร่ดอกมะขามนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ประมาณนี้นะพี่นะนี่เป็นด้านหลังเนาะอันนี้เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นางพญาเก่าๆกันเลยนะพี่นะองค์นี้มีแร่ดอกมะขามโรยนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะ นางพญาเก่ามีแร่ดอกมะขามโรยค่ะพี่ขา นี่นะคะเป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะยังไงติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ 084-9158065 นะคะพี่ รายการถัดมานะพี่ เป็นพระวัดถ้ำเสือนะพี่นะอันนี้เป็น พระวัดถ้ำเสือนะพี่นะ เป็นพระถ้ำเสือเนาะพี่เนาะนี่เขาเรียกพระถ้ำเสือเนาะพี่เนาะ นี่นะคะอันนี้เป็นพระถ้ำเสือนะพี่นะนี่ค่ะพี่เป็นเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ องค์นี้เป็นพระถ้ำเสือนะคะพี่ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่สนใจนะพี่นะแม่บ้านพลิกไม่ทันหันไวยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะพี่ขา นี่นะพี่สภาพใช้งานนะพี่นะเป็นเหรียญเก่านะคะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะพี่นะสภาพใช้นะพี่นะนี่นะคะมีชื่อหลวงพ่อตรงนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญสึกแล้วนะคะพี่ขาเหรียญนี้สภาพใช้ค่ะพี่ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะคะพี่ 084-9158065 นะคะ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าๆกันเป็นเหรียญสภาพใช้เนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็น ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ขา ชมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะเป็นลักษณะซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ อันนี้เป็นเนื้อด้านหลังนะคะพี่ๆเนื้อด้านหลังเป็นลักษณะเหมือนมีมวลสารนะพี่นะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่นี่นะคะด้านขอบเนาะ อ้าวองค์นี้เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ องค์นี้เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่คะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะพี่นะ องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะดูเนื้อขุนแผนนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ชัดเจนเนาะพี่เนาะนี่ค่ะอ้าวองค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ พี่ๆที่สนใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ084-915-8065นะคะพี่ๆ แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้านี่นะคะ องค์นี้เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่คะเอ้ยเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งจ้าพี่จ๋ากราบขอโทษขอไว้พี่ไว้หน้าที่นี้ด้วยนะคะแม่บ้านก็พูดผิดพูดถูกเนาะพี่เนาะอ้าวอันนี้เป็นเนื้อด้านหลังของขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งพี่ๆที่สนใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะแอดไลน์มา 0849158065 นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะพี่นะ อันนี้เป็นยักษ์นะคะพี่ขาเป็นยักษ์นะพี่นะนี่นะคะพี่ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ด้านหลังมีจานนะพี่นะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นยักษ์หลังจานนะพี่นะ เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนแม่บ้านให้ดูด้านหลังเนาะ นี่นะคะนี่เป็นด้านขอบค่ะ หลังจานนะพี่นะนี่นะคะ พี่ด้านหลังจานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ อ้าวองค์นี้เป็นยักษ์นะพี่นะยักษ์หลังจานนะคะพี่ขาเป็นลักษณะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะชัดนะพี่นะชัดเจนเนาะพี่เนาะมีจานแบบนี้นะคะพี่ที่สนใจนะพี่นะติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ 084-915-8065 นะคะพี่ขาอ้าวรายการถัดมาเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ ท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะพี่นะนี่นะคะเล็กๆแบบนี้เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่นะเป็นลักษณะท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณเก่าๆกันแบบนี้เลยพี่จ๋า นี่ค่ะ นี่นะพี่นะ เป็นลักษณะท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะเป็นเนื้อแบบเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณเนาะพี่เนาะพี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ 084-915-8065 ค่ะขอรูปเพิ่มเติมนะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยค่ะ รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่นะ มาในเลี่ยมจับขอบเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณจับขอบแบบนี้นะพี่นะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ขานี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกเนื้ออัลปาก้านะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นยันแบบนี้เนาะพี่เนาะเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะ นี่นะคะองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกเนื้ออัลปาก้านะคะพี่นี่นะคะชัดเนาะพี่เนาะชัดนะคะยังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะเอารายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกเช่นกันนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกสภาพใช้นะพี่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกสภาพใช้นะคะพี่ขานี่นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่นะมีร่องรอยการใช้งานมาแล้วนะพี่นะ เหรียญเก่าพระเก่าก็เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอ้าวอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกเนื้อทองแดงนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงสภาพใช้นะพี่ขาเป็นลักษณะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะ สนใจก็โทรหรือทักไลน์มานะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนี่นะพี่มีเข็มกลัดมาแบบนี้นะพี่นะนี่นะคะพี่แม่บ้านก็ไม่ได้เอาออกนะคะพี่เพราะว่ามาแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะพระปิดตาเนื้อผงเนาะพี่เนาะนี่นะพี่ขาเป็นเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปนะพี่นะติดต่อเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะพี่ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะพี่ลักษณะเหมือนมีมวลสารนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังเนาะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่ขาองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะพี่นะ นี่นะคะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่เดี๋ยวบ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้จ้าเอารายการถัดมาเป็นพระปิดตาหลังแบบนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่นะเป็นลักษณะพระปิดตาหลังแบบลงรักสีแดงร่อนๆออกแบบนี้มีปิดทองนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะองค์นี้เป็นปิดตาหลังแบบนะคะ อ่ะอันนี้เป็นด้านหลังนะพี่นี่นะคะพี่ชมด้านหลังนะพี่เก่าๆกันลักล่อนแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นลักษณะพระปิดตาเก่าๆลักล่อนแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้นะพี่นะพี่ๆที่สนใจเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะพี่อ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะอันนี้เป็นเนื้อสมเด็จนะคะพี่ขา องค์นี้เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นลักษณะสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่นะคะ แม่บ้านให้ดูด้านหลังนะพี่ด้านหลังมีรูปเหมือนหลวงพ่อกวยแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็มีชื่อหลวงพ่อกวยเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ขา พี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ขานี่ค่ะ ชัดเนาะพี่เนาะชัดนะคะพี่ๆชัดเนาะนี่นะคะ เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ ชมเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆเลยกับพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะเนื้อออกน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะพี่นะองค์นี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะจ๊ะ นี่นะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังเนาะพี่เนาะนี่นะคะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่อันนี้เป็นเนื้อด้านหลังนะคะ อ้าวองค์นี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะรายการถัดมานะพี่นะองค์เล็กกว่าองค์เมื่อกี้องค์นี้ก็เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา นี่นะคะ มีคราบฝุ่นคราบแป้งแบบนี้นะพี่นะ เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยเช่นกันนะพี่นะแม่บ้านมีหลวงพ่อกวยพี่รับชมกัน3รายการนะคะ วันนี้ค่ะ มาใหม่กันเลยจ้านี่นะคะ อ้าวองค์นี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นเนื้อแบบนี้นะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ ชัดเนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนยังไงกราบขอโทษขออภัยพี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ 0849158065 ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะจ้าพี่จ๋านี่นะคะ เป็นลักษณะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะจ้าพี่พี่ที่สนใจติดต่อมานะพี่นะนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะพลิกไม่ทันหันไวยังไงกราบขอโทษขออภัยพี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ รายการถัดมาเป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะพี่นะ นี่นะคะ เนื้อสีดำนะพี่องค์นี้เป็นเนื้อสีดำนะคะพี่ขา เป็นพ่อปานเนื้อสีดำนะพี่องค์นี้นะ สีออกดำๆนะพี่นี่นะคะ เป็นลักษณะ พระพิมพ์หลวงพ่อปานนะพี่นะเป็นเนื้อสีดำเนาะ นี่นะคะ พี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้นะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ มีอุดด้านบนแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ อ้าวองค์นี้เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานเนื้อสีดำนะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปลอดนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆมีชื่อหลวงพ่อแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปลอดนะพี่นะนี่ค่ะ เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อปลอดนะคะพี่ๆเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะชัดเนาะพี่เนาะหน้าตาหลวงพ่อชัดเจนอยู่นะคะพี่ขา นี่นะคะ นี่เป็นขอบเหรียญนะพี่นะขอบเหรียญเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ๆขา อ้าวนี่เป็นด้านหลังของเหรียญเป็นยันลักษณะเป็นยันวงกลมแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยจ้ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปลอดนะคะพี่ๆพี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปลอดเนาะพี่เนาะ รายการถัดมาเป็นเขี้ยวนะคะ พี่ขาเขี้ยวแกะนะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยมีจานนะพี่นะเลี่ยมเก่าๆแบบนี้ไว้นะพี่นะ รายการนี้เป็นเขี้ยวแกะนะพี่นะ มีจานนะคะพี่ขาองค์นี้มีจานนะพี่นะ นี่นะคะพี่ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเขี้ยวแกะนะพี่นะ เขี้ยวแกะมีจานนะคะพี่ๆขานี่นะคะ ตัวใหญ่นะคะพี่ๆตัวใหญ่นะองค์นี้เป็นเขี้ยวแกะเก่าๆเลยนะพี่นะ เป็นลักษณะมีจานนะพี่น่าจะเป็นจานตรงนี้นะคะพี่ขานี่นะคะ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อ้าวองค์นี้เป็นเขี้ยวแกะนะคะพี่ขาเขี้ยวแกะมีจานนะพี่นะแกะเป็นรูปเสือแบบนี้ตัวใหญ่นะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆขาตัวใหญ่นะคะพี่ๆนี่ค่ะ น่าจะใหญ่กว่าตังเหรียญ10 บาทนะคะพี่ตัวนี้นะคะพี่ขานี่นะคะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ084-9158065นะคะพี่ขาอ้าวรายการถัดมาก็เป็นเขี้ยวเหมือนกันนะพี่นะ เขี้ยวแกะแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ค่ะทั้งบนเป็นรูปเสือแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ ด้านล่างเป็นตัวเขี้ยวแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่ค่ะ เขี้ยวแกะเป็นรูปเสือมีตัวเขี้ยวแบบนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะ เป็นรูนะพี่นะเป็นลักษณะเป็นรูข้างในแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะพี่อ้าวองค์นี้เป็นเขี้ยวนะคะพี่ขาเขี้ยวแกะด้านบนเป็นเสือด้านล่างเป็นเขี้ยวแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะเก่าๆกันเลยนะพี่เป็นลักษณะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเขี้ยวแกะนะคะพี่ขาอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ชมนะพี่เป็นลักษณะจอบเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินเนาะดูเนื้อนะพี่นะเป็นเนื้อเก่าๆกัน แบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่นะคะ ด้านขอบเก่าๆนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังก็เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้าพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมนะคะพี่ๆขา นี่นะคะพี่เก่าๆกันเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ กลีบบัวสวยงามนะพี่นะนี่ค่ะเป็นลักษณะพระกิ่งนะพี่นะน่าจะเป็นหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยพี่เป็นเนื้อเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะ 084-915-8065 นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้จ้า นี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะ จะโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยนะคะพี่อ้าวองค์นี้เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมนะพี่นะ พี่ที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะจ๊ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคำนะคะพี่ วัดสนามจันทร์นะพี่นะสนามจันทร์นะพี่นะนี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคำนะพี่นะ นี่นะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อคำชัดเนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนยังไงโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ 084-915-8065 นะคะ ด้านหลังนะพี่นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคำวัดสนามจันทร์นะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ ฉะเชิงเทรานะคะพี่ๆขานี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อคำวัดสนามจันทร์นะคะพี่เก่าๆกันเนาะ นี่นะคะพี่ รายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะ หลวงพ่อสำริดวัดนาโคกนะพี่นะนี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อสำริดวัดนาโคกนะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะยันแบบนี้นะพี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้แม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ้าพี่จ๋าทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้า นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะหลวงพ่อสำริดวัดนาโคกนะคะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นพระสันเนื้อดินนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ เป็นลักษณะพระสันเนื้อดินนะพี่นะ เป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะคะพี่มีร่องรอยร้าวนะพี่มีเป็นรูตรงนี้นะพี่นะ เป็นเนื้อเก่าๆกันอย่างนี้นะพี่ขานี่ค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะนี่เป็นด้านหลังนะ ด้านหลังเป็นร่องรอยเหมือนคล้ายๆลายนิ้วมือแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะอันนี้เป็นพระสันเนื้อดินนะพี่ๆ เก่าๆกันอย่างนี้เลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะพระปิดตาเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ด้านหลังเนาะพี่เนาะนี่นะคะ เป็นประมาณนี้นะพี่นะเป็นดำๆร่อนๆแบบนี้เลยนะพี่เป็นร่องรอยแบบนี้นะพี่นะ เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆมีเหมือนปิดทองทองติดอยู่ตรงนี้นะพี่นะ ประมาณนี้นะพี่ขานี่นะคะ พี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ รายการนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่นะพี่ขาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ผาวันนี้แม่บ้านฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้พี่ๆที่สนใจท่องโทรหรือทักไลน์มาด่วนๆเลยนะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาก็เน้นย้ำว่าให้เป็นโทรหรือทักไลน์มานะพี่ๆ 0849158065 นะคะ วันนี้แม่บ้านก็มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะจ๊ะคิดให้ดีดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนตัดสินใจนะพี่นะก่อนตัดสินใจปิดนะคะพี่ วันนี้ก็ ถ้าแม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกหรือทำอะไรไม่ถูกต้องนะจ๊ะพี่แม่บ้านขอกราบขอโทษขอไว้พี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาจะโทรหรือทักไลน์ก็ได้นะคะพี่ 0849158065 นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่คะวันนี้แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่ 118 ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ